ถูกใจมือเบสที่ชอบ Fender แน่นอนครับ กับงาน Fender Bass Party ครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่
ครั้ง
สี่ แล้วครับเราได้ลงทะเบียนออนไลน์ไว้นะครับ
ครับ
มาถึงก็มาเช็คชื่อแล้วก็เข้างานได้เลยโดยในงานก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของ
โดย
Fender โดยเน้นไปที่เบสเรียกได้ว่าเบส
ครับ
Fender ทุกรุ่นที่มีขายในไทยงานนี้เขาก็จัดมาโชว์ให้หมดเลยครับ
เท่ๆสักหนึ่งหนึ่ง
นอกจากนั้นก็ยังมีโชว์จากศิลปินท่านต่างๆเวทีตอนนี้คือพี่สุ่มวง
บน
Clash ครับ โดยโซนด้านนอกก็จะมีเบสให้เราลองเบส
มี
Fender ให้ลองเยอะมากๆเลยครับ โดยเขาให้เราลองได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่น Standard ยัน Custom Shop โชว์ต่อมาก็จะเป็นโชว์ของพี่เมย์ภัทรพงศ์ครับ หลังจากจบโชว์แล้วก็จะเป็นช่วงเวิร์กช็อปกับพี่เมย์ครับ
มีหลายอย่างที่ณวันนั้นเราคิดว่าเรียกว่าเราประสบการณ์น้อย แล้วความสามารถบางอย่างเราไม่ได้ถูก train มา สมมติว่าเราดูเราเรียนรู้ดนตรีในมุมของเครื่องเบสเนาะเราก็จะแบบโอ้อาจารย์ท่านนี้เขาเคยบอกว่าเราเคยฟังเขาพูดเออเบสเราต้องดีดมีสั้นยาวหนักเบาเราก็จะจำคำพูดแล้วก็เราก็จะมาเลือก
อ่า
choice ว่าเราเราไปหาข้อมูล อ๋อสั้นสั้นยาวหนักเบาเป็นต้องแบบประมาณนี้เว้ยผมสรุปตัวเองที่ผ่านมาคือจริงๆทั้งหมดอยู่ที่ mindset เราก่อน เพราะว่าผมผมผมก็เคยเขาเรียกมี mindset ที่ปิด อย่างเช่นว่าเราจำกัดข้อมูลเราแค่สิ่งที่เราชอบหรือเราว่ามันถูกแบบนี้แล้วเราทำอยู่แบบตีกรอบตีกรอบ
เออ เราไปตีกรอบตัวเรา เราไปตีกรอบตัวเรา
ซึ่งสุดท้ายผมก็ต้องมารื้อไอ้ของที่ผมคัดว่าผมทิ้งเนี่ยผมต้องมารื้อ
เออ
ผมเลยมองว่าถ้า mindset เราเปิด ไอ้สิ่งที่จะเป็นมืออาชีพที่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้มันจะเป็นได้ง่ายขึ้นครับแต่ที่เหลือทั้งหมดมันก็คือเก็บข้อมูลว่าอะไรที่เราควรฝึก
อ่า
ก็คือต้องฝึกฝนอยู่ดีครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเอ้า
อ่า
mindset ดีแล้วก็แม่งผ่านอ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ฝึกก็แค่นั้น ยังไงก็ต้องฝึก
ก็ต้องบางคนบางคน get เร็ว get ช้าต่างกัน ใช้เวลามากน้อยต่างกัน
อ่า
เล่นดนตรีเล่น music สิ ไม่ใช่เล่นอ่าพวก skill ถูกถูกไหมครับ อาจจะดูเป็นแบบ
เออ
ทำไมเล่นดนตรีมันมันไม่ไม่ใช่เล่นกายกรรมนะถูกไหมครับเราจะโดนว่าอยู่แบบนี้บ่อยๆ
เออ เออ
ซึ่งผมมองกลับกันผมมองว่าไอ้กายกรรมที่ว่าเนี่ยมันคือ physical มือเราสมองเราเนี่ยมันต้องถูกการ train มันเหมือนนักกีฬา
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับเก่งมากเก่งน้อยก็คือต้องฝึกแบบนักกีฬาอยู่ดี บางคนคล่องเร็ว ทำได้เร็วสมมติ เรา train มาสมมติว่าบางคนไม่ได้ทำแบบนี้ได้
อ่า
มันไม่ได้หมายความว่าเป็นนักดนตรีที่ดีไม่ได้ครับ ไม่ชอบเลยต้องมาเล่นเร็ว แต่ว่าการที่เราทำให้ร่างกายเราตอบสนองได้เนี่ย
เออ
เราไม่จำเป็นต้องเอามันมาใช้ตลอดเวลานี่สิ่งเราเรามีทักษะ
อ่า
ที่เก็บไว้เพื่อรองรับว่าวันนี้เราจะ
แค่ไหน
เราไม่รู้เลยอนาคตชีวิตเราข้างหน้าเนี่ย เราจะได้เราจะเป็นมืออาชีพแบบไหน จะเล่นกัก
เออ
support หรือจะเป็น
เราจะไปถึงไหน
จะไปถึงไหน แล้วงาน support แม้แต่ในคำว่าที่เราใช้คำว่า backup เนี่ย เราจะ backup ใคร
เราจะไปเจอ
แนวไหน
เอออ่าอ่า
แนวนั้นใช้ skill สูงหรือน้อย
อ่า
ถ้าเราอยากมีประสบการณ์ชีวิตมาก ผมมองว่าเราก็ต้องมีของมาก หมายว่าเราก็จะมีงานเราจะเป็น backup งานไหนงานแจ๊สไม่แจ๊สงานล็อกไม่ล็อกมันมันมี choice ให้เลือกเยอะนะพี่
อ่า
ผมมองว่าตรงนี้มันทำให้เรามีประสบการณ์ชีวิตที่มากกว่าคนเล่นแบบเดียว
คุ้มๆเลยครับ ได้ดูทั้งโชว์และเวิร์กช็อป อีกหนึ่งไฮไลท์คือมือเบส ห้า คนพร้อมกันบนเวที และอีกหลายโชว์กับหลายศิลปินเลยครับ
คือบอดี้สแลมเนี่ยกว่าจะเล่นได้หลาย ๆ คนก็จะรู้ว่ามันมีการ set up อะไรหลาย ๆ อย่าง
อ่า
ที่ที่เห็นเนี่ยที่พี่ชัดเขากำลังแบบเข้มงวดอะไรกันอยู่ ปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งพี่ชัดก็จะไม่ใช่พี่ชัดที่จะมาเช็คแบบนี้
มีทีมงานมาเช็คให้
อ่าครับผม ณเวลาต่อไปนี้ ทุกคนหยิบโทรศัพท์มาและกด record นะ พี่ชัด ขอเสียงดังๆหน่อยพร้อมไหม พร้อมพร้อม นี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ที่จะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ ไป เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคอมฮาร์ดดิสก์ฮะ บุ๊กบุ๊ก
โบ๊กโบ๊กเฮ้ยอย่านิ่งกันดิโหเต้นกันหน่อยดิ
และปิดท้ายโชว์คืนนี้ด้วยพี่นอและวงพอส
ให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ
แต่เริ่มแรกมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
ครับ
เราก็ใช้ Fender มาตลอด อาจจะมีแวะไปยี่ห้ออื่นบ้าง
อืม อ่ะ
ตามกิเลส
ครับ
แล้วก็เหมือนที่มือเบสเรารู้กันว่าตัวจบไม่ค่อยมีจริงหรอก แต่ว่าช่วงนี้ใช้ตัวนี้ยาวหน่อยเพราะใช้ Fender อยู่ตลอดนะครับ ปีนี้พี่ ห้าสิบสอง แล้ว หลังจากที่เริ่มทำงานอัลบั้มได้ตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า
อืม
ก็คิดว่าเราก็น่าจะใช้ Fender ต่อไปแล้วเนาะ ก็มีสิ่งหนึ่งที่มือเบสกันหมดเลยปะครับ เป็นสิ่งที่พี่เชื่อมั่นตลอดเวลาว่ามือเบสมักจะเป็นตำแหน่งที่หน้าตาดีที่สุดในวงครับ
ส่วนอะไรจะอยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันคลิปหน้าครับ